อ่ะครับ
โอเคยังครับ โอเคยัง production สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ EP 2 EP 2 นะครับผม
มีสองเมื่อกี้เราไปไหนมาพักโฆษณา
ควาโฆษณาใช่ใช่
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ให้น้องร้องเพลงแป๊บนึง
ให้น้องแอมร้องไปนะครับ
ครับผม
เราไม่อยากไปแข่งกับเขา
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เราถึงไหนกันแล้ว
เราคุยเรื่องอะไรล่ะ
เราวัสดุปลูกไปแล้ว
ใช่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรื่องแยก หน่อแล้ว กระตุกไหมครับ
วัสดุปลูกเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
นิดหน่อยของพี่อ่ะมีแต่ของพี่แหละเครื่องหนึ่งไม่เป็นอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไอ้นี่เลยอะไรวะเน็ต Wi-Fi อะไรวะ Pocket Wi-Fi นั่นเลย
กระตุกอยู่ช่องเดียว
เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้พูดถึงข้อดีข้อเสียฟูมินไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับโอ้ความจำดีมากเลยอะ
เลมอนพีชไปแล้วข้อดีข้อเสียเลมอนพีชไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือบูชมพู
บุตรชมพูเดี๋ยวก่อนนะ
ขอรวบรัด
บุตรชมพู
เวลาเราน้อย
มีข้อดีคือได้โทนที่สว่าง ข้อเสียเลยง่ายๆ หลุดเผือกหลุดเขียว
หลุดผูเขียวไม่ดี
หาด่างที่มันสเตียสวยๆ
นิ่งๆไม่มี
หรือด่างนิ่งๆทุกใบยากมากๆ
โอเค ต่อไปก็คือมิ้นด่างชมพู
มิ้นด่างชมพู
ทำไมเขาถึงเรียกมิ้นด่างชมพู
มีสะเก็ดมิ้น
สะเก็ดมิ้นก็คือเป็นจุดๆๆนะ
ใช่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 สะเก็ดมิ้นจะเหมือนฟูมิ้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเองพูดไปเดี๋ยวพี่ไปหาตัวอย่างให้ดู
ง่ายๆ เปิดแล้วครับพี่
นะ
ครับผม สองอันนะครับ นั่นแหละครับคือมันจะมีสะเก็ดมิ้นในใบ
เอาวะ
คือในตัวด่างเนี่ยเขาจะมีสะเก็ดมิ้นเดี๋ยวพี่เจ๋งไปหยิบให้ดูมันจะมีเหมือนเม็ดทรายในใบ
ไหนวะ
นั่นแหละครับ ถึงได้เรียกว่าเป็นมิ้นด่างชมพู ต้นเล็กๆก็ขึ้นหยิบมาเลยพี่
เนี่ย เป็นทุกอย่างที่เธอแล้วนี่นะ
ลองดูครับลองดูครับ
นี่นะครับอันนี้จะช่องจอเจนะนี่เห็นไหม
ครับผม
จอเจนะ
เห็นไหมมันจะมีเม็ดทรายเขียวๆเล็กๆ
อันนี้จะมีเม็ดจุดๆเห็นไหมเม็ดนะครับ
ในใบ
เม็ดนะครับมันจะเหมือนฟูมินนั่นแหละนะครับเป็นจุดมิ้นนะจุดๆนะครับจุดๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ามันจะเพิ่มความด่างเข้ามา ครับผม
อันนี้นะเห็นไหมจุดๆนะครับ
ครับผม
แล้วพอด่างแล้วเป็นสีชมพูเลยเรียกว่า
มิ้นด่างชมพูครับ
มิ้นด่างชมพูนะ
ครับผมต้องบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่แรมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะหลายๆส่วนยังมีน้อย ครับผมมีน้อยหรือว่าบางส่วนก็ยังไม่มีส่วนใหญ่บางส่วนยังไม่มีเลยนะครับตัวนี้คือน้อยน้อยจริงๆ เป็นไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ถ้าคือต่างประเทศไม่มี มันคือไม้ไทย
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วสวนจอเจ๋งนี่ถือว่าเป็นสวนใหญ่ไหม
ใหญ่สิครับโอ้โหเบอร์ต้นๆของไอ้นี่ครับ
ของตำบล
<laughs> เฮ้ยของเขาใหญ่เลยเฮ้ย
ขำขำ อันนี้คือต้องแซวกันนะว่าเราเสร็จปุ๊บ
ครับผมครับครับ
ข้อดีของบุตรมิ้นด่างชมพูคืออะไร
ข้อดีเหรอ ผมจะบอกไงดีวะข้อดีคือโดยส่วนตัวเราก็ชอบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือเราชอบคือข้อดีของเขาเลยคือเขาหายาก
หายากหนึ่งหายากสอง
แล้วมันเป็นไม้ไทย
ไม้ไทย
แล้วลายเขาเนี่ยสวย
สวยอ่ะฮะ
มันคือมันเป็นเอกลักษณ์คือมันมีเม็ดมิ้นท์ในใบอะไรเงี้ย
นี่นะ มีเม็ดมิ้นในใบลายดีๆสวยนะ
ส่วนใหญ่ ลายเขาจะเสถียร
อ่าฮะอ่าฮะ
ลายเขาจะเสถียรที่สำคัญคือให้ลูกดก
อ่าฮะ จริงๆคือที่เรามานั่งกันตรงนี้มันไม่ใช่นะไม้ใหญ่ของเราอ่ะอยู่ตรงโซนนู้นนะครับ
ครับผม
แต่คนอ่ะเดินไปเดินมาเรามานั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้มันขวางทางเดินนะครับก็เลยต้องยกไม้เล็กมาให้โชว์ให้ดูนะครับแล้วก็
ครับ
ข้อเสียมีไหม มิ้นด่างชมพู
มีนะ มี
มียังไง
คือไม้เนี่ยเวลา ข้อเสียเขาเนี่ยเวลาเราแยกหน่อเขาเนี่ยจากด่างสวยๆใช่ไหมถ้าเราแยกหน่อไม้อะส่วนใหญ่มันจะสะดุ้งใบแรกสองใบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะหลุดเขียว
หลุดเขียว
ใช่หลุดเขียวแล้วก็คือไม้อะคือมันค่อนข้างจะ ต้องใช้เวลาในการกลับมา
ใช้เวลาในกลับมาด่างสวยเพราะงั้นเถอะ
ใช่ใช่ มันจะต่างจากไม้ตัวอื่น
เพราะฉะนั้นก็คือไม่เหมาะกับคนที่ใจร้อน
ๆใช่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 ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบ สวยๆดีๆแล้วใจร้อนนะ
แม่พันธุ์เลยครับ
มีวิธีเดียวคือแม่พันธุ์
แม่พันธุ์เลยครับ
กำตังแสนมาแล้วเอาไปเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวทางเราเสียเวลาเลี้ยงให้เอง
ใช่ครับ
นะ
คืออย่างแล้วที่สำคัญคือเวลาต้องรู้ใจเขาเวลาเขาจะออกหน่อ
อ่า อ่า
บางทีเขาจะหลุดเขียว
อ่าฮะ
ใบเขาจะหลุดเขียวแต่ว่าไม่ต้องไปตกใจเดี๋ยวเขาก็กลับมาปกติครับ
ของเจคนดูกี่คน ไม่รู้ของจอเจ๋งวิดีโอไม่ใช่คนดูกี่คนครับ
2 ล้านคน
ของเจ๊ป้อม
10 ล้านคน
ก็อย่างนี้นะช่วยกันแชร์เข้าไปนะกด GG กดไลค์กดแชร์เข้าไปเฉพาะไลฟ์นี้นะเดี๋ยวจะหั่นหน่อบุตรเหลืองนะครับบุษราคำเหลืองคือต้นนี้แหละหน่อดีหน่อสวยเลยเราตัดออกมาแล้วขายได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวเราอบชำติดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ราคาที่บอกจะเป็นราคาที่พิเศษเฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ แล้วก็เฉพาะงานนี้เท่านั้น
เฉพาะงานนี้ด้วย
ใช่ครับ
ติดต่อมาหลังงานนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะแต่รับประกันว่าด่างดีทุกใบ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และอีกหน่อหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อกี้เราพูดถึง
มิ้นท์ด่าง
บุตรมิ้นด่างชมพูจะหั่นแบ่งให้หน่อหนึ่งไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แบ่งหน่อนะไม่ใช่ชิ้นตานะส่วนใหญ่คำว่าหั่นนี่ก็คือจะใช้เป็นชิ้นตานะครับแต่นี่เราแบ่งหน่อเลยนะครับแยกหน่อนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ เวลาเลือกลายทำยังไงบอกลูกค้าหน่อย
ถ้าเลือกลายนะผมแนะนำเลยเลือกลายที่มันกระจายสเตียเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยไม้เนี่ย
มานะ
เนี่ยอ่ะเนี่ย ลายอย่างเงี้ยค่อนข้างจะ สวย แล้วคือหายากนะบอกก่อน
นิ่งด้วยนะ
ใช่ใช่หายากหายาก เลือกลายแบบเนี้ยจะดีสำหรับบุษราคัมนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ยกเว้นฟูมินฟูมินเขาจะเป็นไม้โทนเดียว นั่นแหละครับถ้าเป็นตัวอื่นก็พยายามเลือกลายแบบนี้
โอเคนะครับ
ครับ
เสร็จ แล้วถ้าไม่มีตู้อบเลี้ยงได้ไหม
ได้ดิพี่
ที่บ้านเราเลี้ยงไง
ตัดปุ๊บตั้งอยู่ในโรงเรือนพยายามอย่าโดนลมโดนแสง ครับผมแค่นั้นเอง
ทำให้ดูแล้ว
ไปดูที่
ที่หน้าเพจผมได้แล้วหรือว่าช่อง YouTube ผมหรือว่าช่อง
ชื่ออะไรชื่อช่องอะไร
สวนเตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างครับผม
ที่แฟนเพจด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือ ถ้าอยากรู้ทักจอเจ๋งมาก็ได้เดี๋ยวจอเจ๋งจะพาไปดูนะครับ
ครับ
ไม่ยาก
ครับผม
ส่วนเรา2 ก้าวก็เดินถึงกันแล้วนะครับ
<laughs>
แชร์ไปถึงยังสัก20 คนเดี๋ยวจะหันแล้วขอหน่อย
ครับเข้ากลุ่มรถแต่งอะไหล่ซิ่งครับ
เนี่ยขอหน่อยขอหน่อยขอเร็วๆด่วนๆนะครับ
พี่ไม่อยากรู้เหรอทำไมผมถึงเลือกเล่นบุษราคัม
ถามได้ลืมประเด็นนี้ลืมอยากรู้ทำไมถึงอยากเล่นคือเข้าวงการมาส่วนใหญ่คนเขาจะเล่นแบบไม้ราคาแบบต่ำๆถูกๆก่อน
เออ พี่อยากรู้ไหม ใช่
แล้วเราทำไมถึงเลือกเล่นบุษราคัมเลย
เราโปรยให้เขาถามเนาะ
คือผม อะไรนะครับ
เราเนี่ยโปรย
คืออยากให้ทุกคนได้รู้ครับว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นบุษราคัม
ต้นตอมัน
ทำไม
คือไม้ตัวเนี้ยคือผมอ่ะก่อนที่ผมจะเล่นไม้เนี่ยผมก็ศึกษาไม้พอสมควร คือไม้ตัวเนี้ยคือเราดูแล้วคืออนาคตอ่ะคือไม้มันมีน้อยอนาคตมันยังไปได้ไกลและอีกอย่างคือมันเป็นไม้ที่สะกดสายตาคน คือใครดูก็ชอบใครดูก็สบายตาสบายใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
และอีกอย่างคือเขามีเสน่ห์ ครับด้วยรูปร่างลักษณะของต้นไม้แล้วก็คือการดูแลหรือว่าการเลี้ยงเนี่ยมันใช้พื้นที่น้อยๆมันไม่เปลืองพื้นที่
ของใบ
มันเป็นไม้ไม่ได้เป็นไม้ฟอร์มที่แบบว่า
ใหญ่โตอลังการ
ใช่มันเป็นไม้ถามว่ามันเป็นฟอร์มใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นว่าเปลืองพื้นที่
เปลืองพื้นที่เยอะ
ใช่
สำหรับคนจำกัดพื้นที่นะ
ใช่มันเลี้ยงง่าย
มีพื้นที่จำกัด
แล้วก็ด้วยราคาเขา
ราคาทรงตัวไม่ถูกไม่ต่ำไปกว่านี้ละ
ใช่ ใช่และด้วยราคาเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะสูงสูงราคาไม่ตก
อ่าฮะ
ไม้ตัวนี้คือผมก็เลยเลือกเล่น
เลิกเล่น
ใช
จ่ริงๆถึงจะมีปั่นเนเยื่อออกมามันก็ไม่ได้กระทบกระแสไม้หน่อเรานะครับ
ใช่ ใช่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 คือไม้เนี่ยเนื้อเยื่อเนี่ยมันค่อนข้างจะโตช้า
ช้ามากเลยแหละ
ช้ามากปีหนึ่งเนี่ยผมโอ้ยนิดเดียว
ผม
ไม่
บอกเลยว่าปีหนึ่งได้แค่นี้เพราะผมก็ซื้อมาเลี้ยงเหมือนกัน
ตามนั้นครับแล้วก็คือเหมือนกับไม้ตัวเนี้ยชื่อเดียวกับพ่อผม
พ่อเตี่ยชื่อ
เสน่ห์
เสน่ห์ก็คือน้องเอ๋เขาชื่อที่ตั้งชื่อว่าสวนเตี่ยเสน่ห์ไม่ด่างก็คือ่
ครับผม ใช
พ่อเสน่ห์นั่นแหละ
ใช่ครับใช้ชื่อพ่อมาเพื่อเป็นสิริมงคลกับสวน
นะถ้าแปลจากจีนเป็นไทยอ่ะ สวนนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็เลย
เสน่ห์
ได้ชื่อสวนนี้ครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วยแล้วก็สวนของเราด้วยครับผม
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่อุปกรณ์พร้อมนะครับมีดจัดการ
ได้เลยครับ
มาหน่อแรกก่อนเลยเลมอนพีช
เดี๋ยวก่อนนะ
ใครเดินไปเดินมานะครับประมูลได้นะบอกราคาได้ประมูลได้นะ
เฮ้ยเรา
เอาไง
ชำให้ด้วยนะเราชำให้ด้วย
ชำให้รับประกันชำให้อีก15วันนะครับ
เราชำให้ด้วยนะ
ชำให้จนติดอ่ะค่อยรับนะครับแต่จริงๆขั้นตอน15วันมันก็ติดแล้วนะครับ
ใช่ใช่เราชำให้ด้วย
หั่นสดๆลายดีๆเลยนะครับ ตัดหน่อนะครับไม่ใช่ชิ้นตานะตัดหน่อนะ เอาละครับลุ้นกันละครับ ติดรากอยู่
เดี๋ยวเขี่ย
ใจเย็น อันนี้พิเศษนะเฉพาะงานนี้นะ
ใช่ใช่
คือถ้ายกไปที่อื่นเราก็ไม่หั่นนะครับอันนี้บ้านเราจังหวัดเรานะครับ
<laughs> มาแล้ว ครับ
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ตัดกันแบบ
ตัดเห็นนะสดๆไม่ต้องกลัวหรอกครับ ให้รู้ว่าไม้ราคาหลักหมื่นหลักแสนมันก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องหลักร้อยหลักพันต้องมาทำอย่างนี้ไม่ใช่นะหลักแสนหลักล้านเราก็ทำนะครับ
ใช่
แล้วถ้าสมมติตัดออกมาแล้วรากมันขาดไม่มีราก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้เราชำน้ำได้ นี่ครับ
นี่นะครับ4ใบนะ3ใบ1หลอดนะครับ
ครับผม
3 ใบ 1 หลอดนะครับ ดูนะครับลายแบบนี้นะครับ ใบที่1อาจจะเขียวอย่างนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ทิ้งนะครับมีเง่ามีรากติดหมดแล้วนะครับ ใบที่2ด่างแบบนี้เห็นทุกคนนะอ้าวช่องเอก่อนนะนี่เห็นไหมเห็นนะครู ช่องจอเจ๋งดูนะครับใบที่3ด่างแบบนี้นะครับ ด่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูใบที่4ก่อน ไม่กล้ารับประกันไหว <laughs> เฮ้ยแต่ด่างแน่นอน
อ่าด่างแน่นอนด่างแน่นอน
กระดาง
ด่างยังไงก็ด่าง
ครับ
สูงไม้สูงประมาณ35เซนนะครับไม้สูง 35เซนไม้หน่อนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใครอยากได้ เท่าไหร่ดีเอ๋
<coughs> ถ้าไซส์นี้ปกตินะปกติเลย
เท่าไหร่ปกติเท่าไหร่
ปกติผมขายนะก็ต้องมี6,000
6,000
อ่า
ก็ต้อง6,000 นะ
เฮ้ย 6,000เฮ้ย5,000ได้ไหมนี่พี่ขอหน้าไลฟ์เนี่ย5,000เอาไหม
เอาตรงๆเลยไหมพี่
เจ๋งก็บอกจะให้คนดูยาย
ถ้างานเนี้ย
อะไรนะ
คืองานเนี้ยผมต้องบอกเลยมันเป็นพิเศษ
งานที่พิเศษ
พิเศษ จะขาย5,000มันก็ไม่ได้พี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
มันพิเศษสำหรับบ้านเรา คนโคราช
เท่าไหร่
งานนี้ไหนๆจัดที่บ้านเราพิเศษไปเลย สัก399เป็นไงพี่
399 บาท VF เองนะ
ไม่ใช่3,999 บาทเป็นไงพี่
โอ้ยถูกไหมดีไหม
ราคานี้ ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมเฮ้ยแต่เราชำให้ติดก่อนนะครับ
ค่ะดี
แต่ผมบอกว่างานนี้มันต้องพิเศษ พิเศษ
พิเศษยังไง
ไงเป็นไง
มันต้องพิเศษกว่านี้ดิพี่
อย่าบอกนะว่า 3,900 ไม่ขายอ่ะ
ไม่ขายพี่
ขายเท่าไหร่
3,555 บาทครับผม
3,555 บาทนะครับ
ครับผม
อุ้ยเช้าว่าจะพกกระดิ่งมาแล้วลืม
ลูกค้าจอเจ๋งได้ นะ 3,555 บาทนะครับของใครก็ได้นะครับใครก็ได้ใครดูอยู่ในไลฟ์ใครก็ได้นะครับเราชำให้จนติดเอาให้พูดตรงๆนะเดือนหนึ่งรับประกันติดแต่จริงๆ15
ผมบอกไงว่า
วันมันก็ติดแล้วเพราะมันมีรากแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
นะรับประกัน
ไซส์นี้ถูกสุด5,000
ถูกสุดประมาณนั้นแหละครับ 5-6 พัน
เอให้แต่เอให้ที่ราคาค่ะ
ให้ที่ราคา 3,555 บาทเท่านั้นนะครับเท่านั้น
ใช่ ให้เฉพาะอะไรนี้ครับ ครับผม ใครไวใครได้ครับ
เอานะ
ใครไวใครได้ใส่มาทักมาหลังไมค์ก็ได้นะครับแต่ขอก่อนวันที่5
ครับผม
กุมภาพันธ์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าคลิปออนไปแล้วหรือว่าทักมาหลังวันที่5 เราไม่ขาย
แชร์รัวๆเลยปุ้ยแชร์เลยแชร์เลย
แชร์มาแชร์มาครับแชร์มาด่วนๆ
ไวๆเลย ต้นแรกนะต้นแรก3,500
55 บาทรวมส่ง
อ่า
ครับผม
ผมบอกให้ว่าเหมาะในการไปตั้งแม่มากเพราะอะไรรู้ไหม เท่าที่ผมดูมีเขี้ยวแล้วนะครับ
เฮ้ยมีเคี้ยวด้วย
นี่นะครับมีเขี้ยวนะครับ
มีครับมีครับ
เที่ยวได้
มีเขี้ยวแล้วนะครับไปเลี้ยงอีก3 เดือนมีหน่อแน่นอนนะครับเผลอๆมีหน่อแน่นอนนะครับไป นี่นะเลมอนพีชเลมอนพีช
เลมอนพีชด้วย
35นะครับ35 เซน นะครับหลอดใหม่มานะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไป เอาถือไว้
มาพี่
เราต้องแช่น้ำไว้ไหมคะคุณหรือยังไง
อึ๊บยกออกก่อน
เออ
มา ไว้ไหนดี เดี๋ยวค่อยจัด
คือนี่คือแบบว่า พิเศษสำหรับงานนี้เลย
พิเศษมาก
นะ
ใช่ครับใช่ครับสำหรับงานนี้เลย
ให้นะคะ
อ้าวแล้ว มีแค่หน่อเดียวเหรอแบ่งแค่หน่อเดียวเหรอ
เฮ้ยพี่ ต้องมีอีกดิพี่
เอาอะไรดี
อันนี้คืออันนี้รายการแรก
รายการแรกนะครับแบ่งแค่ 2หน่อนะครับไลน์นี้แบ่งแค่2หน่อเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
2 หน่อนะครับ
แล้วมีผลไหมครับระหว่างทาปูนแดงกับไม่ทาปูนแดง
โปะทาปูนแดงเนี่ย มีผลนะ มีผลคือทาปูนแดงเนี่ยมันจะกัดเนื้อไม้
มีผลยังไงครับ อ๋อกัดเนื้อไม้
เสน่ห์จันทร์จะไม่ทาปูนแดงมันจะกัดเนื้อไม้ใช่ครับ
ครับ
ของพี่เอ๋ไม่ทา
ไม่ทาครับ
ก็คือตัดสดๆเลยก็ทำแบบนี้เลย
ตัดสดก็ชำเลยไงเพราะมันมีรากอยู่แล้วไม่เป็นไร
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยครับ
คือถ้าอย่างดีนะเรื่องกันเชื้อราเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
ถ้ากลัวเรื่องเชื้อราจากดินจากอะไรเนี่ย ก็
จะเอาอะไร
ถ้าเป็นชีวพันธุ์
จะหาแช่น้ำ
จะแช่
แช่น้ำใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว
แก้ว
ขอแก้วกาแฟ
น่าจะไม่ได้ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ก็มีดตัด
มีแก้วกาแฟไหมแก้วกาแฟที่ใช้แล้วอ่ะมา
เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนครับแช่ไว้ก่อนครับ
มีดตัดขวดแล้วก็แช่
เทออกเลย
มาแก้วมาแล้วแก้ว
ผม confirm 1,000,000% เลยว่าหลอดเนี้ยด่างแน่นอน
ขอโทษนะครับ
โอเค
ครับเพราะเห็นเงา
เมื่อกี้คากันไปนะครับว่าถ้ามีเชื้อราเนี่ยชีวพันธุ์ก็คือ
ทำไง
ไตโคเดอร์มานะครับ
ครับผม
ไปหาซื้อได้เลยทั่วไปเลย
ร้าน
ผสมน้ำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ลด
ฝั่งนี้คนเพิ่งเข้ามาค่ะค่ะบอกด้วยนะคะฝั่งนี้คนเพิ่งเข้ามาเยอะเลย
มาเสน่ห์จันทร์บุษราคัมครับ
ตัดให้ดูสด
เรมอนพีช
ตัดสดตัดสด
ตัดสดนะครับ
วันนี้ตัดสดให้นะราคาพิเศษเฉพาะรายนี้เท่านั้น
3,555 บาทไม้หน่อรับประกันนะว่าด่างดีด่างแน่นอนนะครับ2ใบเปิดด่างมาแล้วสูง35เซน ให้ถึงแค่วันที่
5ครับ
5 กุมภาพันธ์ 2566นะไม่ใช่บอก5กุมภาพันธ์67ไม่เอานะไม่เอานะเพราะคลิปมันออนตลอดเป็น10
ครับผม 66ครับ
ปีนะครับ
ครับผม
ไป แล้ว ไตโคเดอร์มาเสร็จ
ครับ
ถ้าเป็นเคมีภัณฑ์ใช้อะไร
ส่วนใหญ่ผมอ่ะจะใช้ไอเนี่ยครับ เมมโพเซป
เป็นโคเซป
เป็นยากันเชื้อรานะครับ
ใช่ฉีด ใช่ครับฉีดครับฉีดครับผม
ผสมน้ำแล้วฉีดลงไป
ครับผม
มี FC ถามด้วยนะคะว่ากันแมลงยังไงใช้ยาอะไรคะคุณเอก
ถ้า
ก็ยาฆ่าแมลงทั่วๆไปครับ ทั่วๆไปที่เราซื้อ
ทั่วไปนะ
ใช่ครับแต่ว่าขอเป็นตัวเย็นนะครับจะไม่เลือกใช้ตัวร้อนยามันจะมีร้อนกับเย็น
ฟิโฟนิล
โอเค
ครับผม
ลองถามที่ร้านเคมีภัณฑ์ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับลองปรึกษาเขาดู
หรือ คือจริงๆอ่ะ น้ำส้มควันไม้ที่สวนเราได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะใช้ได้ดีนะ
แต่ อย่าพ่นเข้มเกินนะอย่าผสมเข้มนะใบไหม้นะครับ
ใช่ไม่นะครับไม่นะครับใช่ครับ
ศึกษาให้ดีก่อนใช้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยเขาบอกใช้ได้ฉันกลัวแมลงไม่ตายแม่งผ
ต้องผสมน้ำให้ดีนะ
สมเยอะ
บางคนเนี่ยผมเคยเจอเคสนะพูดถึงน้ำส้มฟันไม้นะ คือแกไปซื้อมาเนี่ยแกไม่ได้ผสมอะไรเลย
ไม่ไม่ โอ้โหไม่
ใส่ปุ๊บฉีดเลยไม่ปรากฏว่าไม่เลยครับ
เออ
ครับ
ไม่ทันตาเห็นเลยครับ
เออนะ
ระวังให้ดีนะครับอย่านะครับ
ใบนี่
ใบไหม้ใบ
เอาเลย
burn นะฮะ
ไม่เป็นไร
ครับผม
ใบไหม้ใบ burn นะ
ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไร
แล้วจริงๆแล้วอุณหภูมิหรือความชื้นอ่ะเขาชอบชื้นไหมครับสำหรับ
ใช่ใช่ชอบชื้นครับ
ชอบชื้น
ใช่ครับ
มันจะเหมือนกันไหมครับอย่างสมมติฟูมิ้นท์เหลืองพีชเงี้ยคือแต่ละตัวนี่เขาจะชอบ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์ชอบชื้น
ชอบชื้น
ชอบอากาศชื้นครับ
อากาศร้อนอยู่ได้ไหมครับ
เหมือนกันเลย ได้นะ
อบร้อนๆได้อยู่
ได้ครับได้ครับได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับ
อ่ะโอเคนะหรือบางคนก็เชื้อราถ้า ไปซื้อตัวที่เอ๋บอกชื่ออะไรเมื่อกี้
เมมโพเซปครับ
เมโพเซปถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ใช้นี่นะ
ใช่
เมทาเล็กซินนะเชื้อราจากทางดินนะครับ
ใช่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  เมทาเล็กซินก็ใช้ดี
ฝั่งนี้แล้ว ขายฝั่งนี้แล้วเร็วขาย
ครับ 3,555 บาทครับ
แล้วปกติอะเท่าไหร่
ปกติอ่ะ 5,000 ครับ ใช่ไหม
ปกติ
6,000
6,000 ใช่
5,000 ถึง 6,000อ่ะ
ปกติ 6,000 แต่วัน
ถูกที่สุดก็เห็น
เออ
นี้เอ๋
5,000
นี่ครับเดี๋ยว
ให้แค่นี้
ผมให้ดู
ด่างใบเดียวด้วย
นี่ครับ
5,000
ไอ้ที่
ความยาวครับ
35 เซน
ใช่ประมาณนั้นโดยประมาณ
แม่มันสวยอยู่แล้ว
เมื่อกี้เราเพิ่งยกแม่ออกไป
ใช่ครับ
ไม่ไหวเอ็กเร็วเร็วเอ็กเร็วเอ็ก
เมื่อกี้เพิ่งยกแม่ออกไป
เอ็กเร็วเร็ว
55 บาทครับเฉพาะ
3,555 บาท เฉพาะไลฟ์นี้
ใช่ครับใช่ครับ
เอ็กเลย
ถึงวันที่
5 ใช่ครับใช่ครับ
5 นะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะไม่ใช่2567นะไม่เอานะ
เชียร์มดเอ็กอยู่เชียร์มดเอ็กอยู่
ไม่ได้ครับไม่ได้
ชำให้15 วันถึง1 เดือนแล้วแต่ลูกค้านะครับแล้วแต่ลูกค้านะว่าจะอยากจะรับตอนไหนให้แข็งแรงตอนไหนวิดีโอคอลดูได้ถ่ายรูปอัปเดตได้นะครับ
ครับผม ครับผม
นะไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ส่งนะครับ
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวมันจะพิเศษไม่พอว่ะ
ทำไมวะ
เราต้องมีมิ้นด่างดิพี่
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยพี่มิ้นด่างพี่หยิบมานี่
เอ้ย
ไม่ต้องแยกหยิบมาเลยที่เราแยก
เดี๋ยวมึง เว้ยเอ้ยไม่ต้องหน้าที่พี่เดี๋ยวพี่เลือกเอง
ต้นแรกมาเลยพี่เนี่ยนั่นแหละ ใช่พี่มาเลยต้นไหนก็ได้มาหยิบมาพี่หยิบมา
หั่นใหม่เหรอ
ไม่ต้องหั่นแล้วพี่เอาไม้ที่เราชำแล้ว
ไม่พี่แยกแล้วว่าเอามา
มาไม้ที่เราชำแล้วพี่ มาทั้งทีงานนี้บ้านเราไม่พิเศษได้ยังไง
ไม่พิเศษนะ
มาพี่
ให้ราคาพิเศษไปเลย
โอ้มิ้นท์ด่างสวยมาก
เอ้ยเดี๋ยวถามก่อนนี่ถามทุกคนนะ
อุ
ขอ้คนตอบคอมเมนต์นะอยากได้แบบไหนเอาแบบไหน
ย
ซ้ายหรือขวา1 2
ก็แตกต่างที่ราคาอยู่
อ้าวราคาแตกต่างอันนี้ชิ้นตา
เดี๋ยว
อันนี้ไม้นอ
แต่เรายังไม่บอกราคานี่ราคาที่เราขายในงานนะครับนี่ราคาที่เราขายในงานนะครับ
ราคางาน ต้นที่1เนี่ย 8,000 ต้นที่2เนี่ย
ใช่ครับ
13,000 ไอ้ 20,000ไม้นอไม้ชิ้นตา
20,000 ครับ ครับผม
มิ้นด่างชมพูนะ
ครับผม
พิเศษแค่ไรนี้นะ
เรามีราคาพิเศษครับ
แค่ไรนี้นะ
รายนี้เท่านั้น
ใครทายราคาพิเศษถูกเอาไปเลยนะ เอาเปล่า
<laughs>
เอ้ยเอาเปล่า มาดิกดจีกดแชร์กดไลค์เข้าไปนี่ ไม่ด่าไม่
ใครโทรก่อนคนนั้นได้ขึ้นเบอร์ให้แล้ว
อะไรนะไม่อะไรนะ
ฮะ อะไร
ทำขายเพื่ออะไร
โปรโมทงานไปเลย
ขายราคาพิเศษ
โปรโมทงาน
พิเศษใช่
ให้
นะ
FC เพราะว่า
ใช่ FC ที่ติดตามผม
วันเนี้ยเขาเพิ่งไลฟ์ในช่อง YouTube เขาเป็นวันแรก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ นี่คืออยู่ YouTube สวนเตีย
เป็นการ เปิดตัวของสวน
ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดตัวด้วยมิ้นด่างเลยนะ
ใช่ครับพิเศษครับพิเศษ
เฮ้ย ท่านประธานแอบ F ราคาหน่อยดีวะ
อ่ะสุดแล้ว ต้นไหนดีพี่
เอาต้นใหญ่ไปเลยเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราอยู่แล้ว
อ่ะได้ ถูกต้องครับนี่ครับ เดี๋ยวดู detail ก่อน
อืม
นี่ครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเรา
เป็นมิ้นด่างชมพูนะครับนี่ครับนี่ครับ
อะไร
ใบใหม่ออกมาสวยนะครับนี่ครับ
โหเสียดายเจไม่ได้ไลฟ์อ่ะ
ตอนนี้เลยครับตรงนี้เลย
นี่ครับ
เออไม่งั้นลูกค้าเจโ
นี่ครับ
สายเสน่ห์จันทร์
ห
นี่ครับ
ถามเสน่ห์จันทร์อยู่แล้ว
นั่นดิ
นี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูทีละกล้องครับนี่ครับเป็นไง
มา
มามามา
ครับ นี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกล้องเป็นแล้วเว้ยน้องกูเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยเขา
แล้วดูราคานะครับในงานนี้ผมปักป้าย
ในงาน
20,000 นะเปล่าไว้
เท่าไหร่
น้องปล่อย
20,000 นะครับ
20,000
20,000นะ
ราคาป้ายนี่นะ
ครับผม
นี่ช่อง
20,000
ใช่ครับ
ตัวเองด้วยฝั่งนี้
20,000
เนี่ย
ด้วย
เฮ้ยมีหนังชมพูใครก็รู้นะหน่อยอย่างต่ำๆ
มาครับ
ปกตินะ
35,000 นะครับ 35,000 20,000นะ
20,000 นะ
ครับนี่ครับให้
อันนี้พิเศษอยู่แล้ว
เปิดมาอย่างเงี้ย30,000ยังได้เลย
ดูครับ เนี่ยครับ
เออ
ดูนะครับราคานะครับ
อย่างเลิศ
ใครอยากได้ใส่ราคาก็ได้นะลูกค้าเดินแถวนี้เดี๋ยวเราบอกราคานะ
20,000นะครับ ในงาน เอายัง เอายัง
อ่ะ
เอายัง
เอายัง
หลานมาหลานมา
เอายัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอางี้เองบอก20,000ใช่ไหม พี่ว่านะถ้าพี่ทายอ่ะ
อ่ะ
พี่ทายนะ
อ่ะ
16,900
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
สูงไป
ฮะ
เฮ้ย
สูงไป
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราพิเศษพี่
พิเศษยังไงเอาพิเศษไง
อ่ะเปิดช่องเราไงพี่
เออ
มิ้นด่าง
เท่าไหร่
เอ๋เขาเพิ่งไลฟ์วัน
ราคานะ
ให้รู้
แรกเลย
ว่าจอเจ๋งไม้ด่างกับสวนเตี่ยเสน่ห์มานั่งคู่กันให้มันรู้
9,900ไหม
ฮะ
เฮ้ยพี่
ทำไมมันต่ำไปอีกเหรอ
ราคานี้ โดนใจเลยพี่ 9,999 บาท
โอ้โหถามจริง
พิเศษเฉพาะไลน์นี้นะ
ไรนี่ครับ
มิ้นท์ด่างชมพูใครดูอยู่อยากได้ F ได้เลยนะครับ
นี่ครับ
9,900 บาทนะครับรวมส่งไหม
9999
9999เราเอาเลขสวยไปเลยพี่
เอางี้
9999
9,999บาท
ใครพิมพ์ก่อนคนนั้นได้นะคะปกติราคา20,000
โอเคนะ 9,999 บาทนะครับพิเศษไลน์นี้ไลน์เดียวถึงแค่วันที่ 5ด้วย
ใช่ครับ
เออ
แค่นี้นะ
บอกเลย
ใครโทรก่อนคนนั้นได้
ว่าจริงๆแล้ว 9,000 ราคานี้ได้แค่ชิ้นตา
สวยมากนะสวยมากนะ
ได้แค่ชิ้นตานะ
ปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
9,000นะบอก
ใช่ครับผมบอกเลย
เฮ้ยชิ้นตาก็ไม่ได้
คนดูอันฝั่งนี้30ค่ะฝั่งนี้6ฝั่งอันนั้นเก็บเป็นไฟล์วิดีโอ
เพราะมันอยู่ได้ยาวครับ
ใช่ครับใช่ครับ ผมให้ดูเลยครับนี่ครับ
ไม่ได้แชร์
ไม้ไม่ได้เล็กนะครับผมบอกเลย
ปกติไม่เคยปกติช่องผมไม่ขึ้นดึกขนาดนี้ไง
นี่ครับ
โอ้โหราคา
นี่ครับ
เอ เดี๋ยว
ใครแซว
ชิ้นตาก็ยังไม่ได้ราคานี้เลยนะ
ไม่ฝั่งเอเยอะก็ฝั่งพี่เจ๋ง
ไม่ใช่ปกติผมไม่ขึ้นดึกขนาดนี้พูดตรงๆเลย
โอเค
นี่ครับ
เออ
ให้ดูเลยนะครับสำหรับ
เท่าไหร่นะ
9,999 บาทครับ
อุ้ยราคาดีมาก FC
ผมซื้อเองได้ไหมวะ
ราคาที่ในงานนะครับถ้ามาในงานนี้นะครับ
20,000
20,000 นะครับ
20,000นะ
ได้ครับ
ในงาน20,000นะ
ให้ดูเลยครับ
9999ใครพิมพ์
ใช่ครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆนะใคร
ก็ได้นะคะ
F เอาไปขายต่อนะไปขาย 15,000ก็กำไรงามแล้วนะครับจะบอกให้จริง
เอ้ ย
ลองดูครับลองดูครับ
ๆลองดูมีแค่2ต้นนี้นะครับ
ครับผมแบ่งให้2ต้นครับ
มี 2ต้นนี้นะตั้งไว้อย่างนี้ก่อนไป
ครับผม ครับ
ฝากงานหน่อย
ก็คืองานนี้เป็นงานมหกรรมการประกวดพันไม้นะครับมีไม้
หลากหลาย
หลากหลายหลากหลายมากครับ แล้วก็จะมีประกวด
เสน่ห์จันทร์บุษราเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์ ใช่เสน่ห์จันทร์
บอนาไทยด่าง
บอนาไทย
หูช้างด่างขาวด่างเหลือง
ใช่ครับ
แคคตัส
ใช่ครับ
บอนสี
ใช่ครับ
ของเอส่งอะไรมั่ง
ยังครับยังไม่หมดครับ
อะไร
สัตว์เลี้ยงครับ
เฮ้ยประกวดสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
มีครับงานนี้
มีเหรอ
กุ้งเคฟิตครับ
อ๋อกุ้งเคฟิต
อ่า
กุ้งแดงอะไรนั่นเหรอกุ้งเคฟิตอ่ะเอาประกวดกุ้งด้วยเหรอ
ใช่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 ครับ
ผมกุ้งฝอยประกวดได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ มีกุ้งด่างอยู่อะได้ไหม
อ๋อ
ครับผม
ประกวด
ยังไงก็ฝากงานนี้ไว้ด้วยครับก็ติดตามสวนเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมเราจะมีอะไรดีๆมา
มาทุกวันเพราะเราอยู่นี่ 3 วันเราขึ้น3
ใช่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 ครับ
วันวันนี้เราไปเสน่ห์จันทร์พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เขาประกวดไอ้นี่บอลสีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แต่เราไม่ไปพูดบอลสีหรอกมันไม่ใช่ทางของเรา
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปสายมู
กวาด
เป็นอะไรดีสายมูเป็นอะไร
อะไรอะไร อะไรเฮ้ยเรามีอะไร
เป็นอะไรดีสายมูมีอะไรมีอะไร
กวักใบโพไง
มีนางกวักไงพี่
อ๋อมันต้องงั้นดิ
เฮ้ย
จริงๆอ่ะเสน่ห์จันทร์มันก็อยู่ในสายมูนะครับเพราะมันเป็นไม้เสน่ห์ชื่อมันบอกแล้วนะครับมันทำให้บ้านเรามีเสน่ห์น่าดึงดูดน่าหลงไหลนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ไปแล้วสายมูตัวหนึ่งตัวท็อปไม้แล
ครับ ครับ
สำหรับคนสบายกระเป๋าพรุ่งนี้ก็จะเป็น
นางกวักครับ
กวักใบโพนะก็หลากหลายนะพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ที่
ใช่ ครับผม
ช่องฝากช่องไปเลย
ช่องสวนเตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างนะครับผม
แล้วก็ทางเพจ Facebook
ก็สวนเตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างเหมือนกันนะพิมพ์ไปได้เลยนะครับ
ครับเจออยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
บางคนไม่สะดวกโทรศัพท์เบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าช่องยัง
เบอร์โทร
ขึ้นละค่
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วเบอร์โทรย้ำอีกที
ะ
0619898265นะครับน้องเอนะครับ
add ไลน์เบอร์นี้
ใช่ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม
นะครับ โทรได้24 ชั่วโมงแต่ไม่รู้จะรับหรือไม่รับนะครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> ฝากช่องน้องเอแล้วฝากช่องใครอีก
จอเจ๋งไม้ด่างครับผม
<laughs> แอบ tie-in ด้วยนะ เจอด้วยกัน
<laughs> ก็ฝากช่องพี่ชายผมไว้ด้วยนะครับ
นะครับก็
จอเจ๋งไม้ด่างครับ
ครับผมยังไงก็สาระดีๆมีให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ทุกๆวัน
ใช่ครับ
เล่นไม้อย่าเล่น เกินตัว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเอาตามสบายกระเป๋าเรานะครับเอาแค่พอไหว
ใช่ใช่ครับ อย่า คือเล่นเล่นเล่นแค่ที่เราเล่นไหวครับ
ครับ
เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
ครับผม แล้วที่สำคัญนะจะบอกเลยเล่นไม้เนี่ยเลิกเล่นไม้สวย จะทำให้เราสร้างมูลค่าของไม้ได้ใช
ของตัวเองได้ ของไม้ได้เลือกให้ไม้สวยสุดไปเลยสวยถูกตาสวยถูกใจไม่ใช่เอากระหล่อมกระแหลมมาแล้วก็โหยทำไมฉันขายไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ไม้สวยขายได้เสมอ
่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ และที่สำคัญเลยนะอย่าด้อยค่าไม้ของตัวเองที่มีอยู่ครับ
อ่า อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นไม้หลักร้อย
อ่า
หลักสิบ
อ่า
อย่าด้อยค่าคือไม้ทุกตัวมีคุณค่าในตัวเอง
อ่า
ครับผมสักวันถามว่าบุษราคัมมันไม่ได้แพงมาตั้งแต่แรกเมื่อก่อนมันคือไม้หลักร้อยแต่ถามว่าทำไมมันขึ้นมาจนหลักแสนหรือว่าหลักล้านได้เพราะว่าไม้เขามีคุณค่าในตัวเองทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเขาไม้เลยมีการพัฒนาเรื่องราคาขึ้น
อ่า อืม อืมอืม อ่าฮะ อืม อืม
ครับผมอันนี้คือฝากไว้เลยครับอย่าด้อยค่าไม้ของตัวเอง
ก่อนจากเอาใครจะเอานะครับมิ้นด่างชมพูนะครับมิ้นด่างชมพูนะไม้แลนะมาติดต่อที่บูธได้ราคาพิเศษพิเศษไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นนะพี่น้องนะเชิญ ไปสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้
ครับผม
เวลาเดิมประมาณ 5 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เจ๊ต้องตั้งกล้องเลย ต้องตั้งกล้องไลฟ์เลย
<laughs>